ผักคำ
เดี๋ยววันนี้ จะมาทดสอบพัฒนาการ น้องไข่เจียว น้องไข่เจียวอายุ1
เออ
ขวบ 6 ปี
คือกี่เดือนเหรอ
18 เดือน
อื ม
เดี๋ยวเริ่มพัฒนาการกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ
เขามีกระเป๋าพัฒนาการนะคะ
นี่ค่ะ มีกระเป๋าไม่ได้มาเล่นๆ น้องไข่เจียว
มีลูกบอลด้วย คุณพระ
น้องไข่เจียวอายุกี่ขวบคะ ไม่ต้องไปเล่นเป็นเด็กเล่นเป็นเด็กดิ อย่าเหมือนคนโตดิ สวัสดี สวัสดีค่ะ น้องไข่เจียว
เอ เอ
พี่เป็นนักศึกษาพยาบาลนะ น่ารักหรือเปล่า
เอ
วันนี้มาเรียนเหรอ
เอ
อยู่ห้องครูอะไร
เอ
อยู่ห้องครูอะไร
แม่ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่1 ขวบ 6 เดือนนะสวัสดีแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งจังเลยเนี่ยอันนี้เรียกว่าอะไร
สมุด
อันนี้คืออะไร
สเปรย์แอลกอฮอล์
เก่งจังเลย1 ขวบ 6 เดือนจริงปะเนี่ย
เอะ
กินข้าวยัง
อืมอืม
กินข้าวยัง
อืม
ไหนครูไหนคุณครูคุณครูอยู่ไหน
เอ๊ะ
คุณครูอยู่ไหน
เอ๊ะ
ไม่คืออันนี้เป็นการทดสอบว่าน้องอ่ะต้องพูดเรียนคำเรา
หรอ1 ขวบ 6 เดือนนะ
ก็เป็นแบบกินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินไม่ก็กินข้าวอะไรเงี้ยคำเดียวอ่ะ
กินข้าวยัง
จะกินก็กินดิจะข้าวก็ข้าว
กินข้าวยังไงอ๋อกิน
คำเดียว
กินอ่า
เอาใหม่เอาใหม่กินนมยัง
ยัง
เอานมมาโรงเรียนไหมไหนนมน้องอยู่ไหนนมน้องอยู่ไหนคะ
เป๋า
นมน้องอยู่เปล่าเปล่าอยู่ตรงไหน ไอ้ตรงนู้นสิตรงนู้นสิอันนู้นอะไร
อ๋อ
อันนู้นอะไรหนูอันนู้น
โอ้
นู่นนู่นอันนู้นนู่นอันนู้นอะไร
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่นู่นนู่นอันนู้นอะไรนู่นอันนู้นอะไร
ว้าว
อันนู้นอะไรอันนู้นอะไร
ว้าว
อะไรอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
อะไร
สงสัยน้องน่าจะมี ความผิดปกติในด้านนี้นะ เดี๋ยวต้องไปแนะนำคุณแม่หน่อยละ
เอ้า แย่แล้ว แม่กูเครียด
ไหน ปากอยู่ไหนปากอยู่ไหนไหนปากน้อง ปากดูอีกทีนึงสิไหนปาก โอ้ยเก่งจังเลยเก่งมากเลยอะพี่เทน้ำให้ปูรู
เมาไหมนี่
ไหนกินน้ำหน่อยสิหิวน้ำไหมยัง กินน้ำหน่อยสิ <laughs> กินน้ำหน่อย อุ้ยเก่งจังเลยกินน้ำไม่หกด้วย แค่เสียงดังเดี๋ยวเข้าห้องด่า อันนี้อันนี้ อันไหนอันไหนลูกบอลลูกบอลอยู่ไหน
ฮะ
อ๋อลูกบอลเก่งจังเลย
บอล
เอาวางไว้ก่อน รถอยู่ไหน
บึนบึน
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
บึนบึน
โอ้ยเก่งจังเลยตุ๊กตาอยู่ไหนไหนตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ไหนนะ
ตุ๊กตาอยู่ไหน
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
น้อง เดี๋ยวก็ทุบหลังหัก
เอ๊ะ
เอ้ารถหล่น
โอ้แรงไปหน่อย
ไหนอ๋อตุ๊กตาอยู่นี่ ไหนรถอยู่ไหนรถบึ้นบึ้นรถบึ้นบึ้น
บึนบึนบึนบึ
อุ้ยเก่งจังเลย
น โอ้ย
ไหนตุ๊กตาอยู่ไหน
โอ้ตุ๊กตา
เอ้ยเก่งจังเลยโอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากไหนลูกบอลอยู่ไหน
บอล
เอ้ยเก่งจังเลยเก่งมากเก่งมากตบมือตบมือให้ตัวเองหน่อยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะแล้วหนูทำตามนะไข่เจียว นี่อันนี้นี่ เอาอันนี้ มาวางบนอันนี้ นี่อ่ะไหนลองทำให้พี่ดูสิ อุ้ยเก่งจังเลยเก่ง เก่งจังเลย
ดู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 
ตาด้วยหลับตาหลับตา เก่งจังเลย โอ้หนูเก่งจังเลยลูกเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวมาเปิดสมุดกันนะมาเปิดสมุดกันเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูก่อน นี่เปิดอู้
กล้วย
เก่งจังเลย
กล้วย
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
แดง
เก่งมาก
แดง
อันไหนหนูลองเปิดให้พี่ดูด้านผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้เก่งมากเลยน้องไข่เจียวว้าว
กับ
เก่งมาก โอ้
กล้วย เขียว
เอาบอลไหมเอาบอลไหม
อาวัน
เดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวหนูวิ่งเอาบอลมาให้พี่นะ เอาบอลมาให้พี่เร็วเอาบอลมาให้พี่พี่อยู่ทางนี้พี่อยู่ทางนี้มาทางนี้
อ่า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 
เอาบอลมาให้พี่โอ้อีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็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 วเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวพี่เปิดลูกบอลแล้ววิ่งตามบอลนะหนูวิ่งตามบอล วิ่งเร็ววิ่งเร็วบอล เดี๋ยวพี่ปล่อยลูกบอลเดี๋ยวพี่ปล่อยลูกบอลไปเร็วไปเร็วนู่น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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากบอลบอลเอาบอลมาด้วยเอาบอลมาด้วยเอาบอลมาด้วย
มันวิ่งเร็วมากเลยค่ะ
เอาบอลมาเอาบอลมาโอ้เก่ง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 โอเคเก่งมากเก่งมากเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนนะน้องไข่เจอไปเล่นกับเพื่อนนะโอ้